สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโต๋เต๋ ที่เพื่อนๆเห็นก็คงจะรู้ดีนะครับว่านี่คือต้นแคนะครับ แต่ว่าแค่แดงนะ มีผีเสื้อด้วยครับ เห็นอยู่นะ นี่มีผีเสื้อบินอยู่ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ดอกแคกับเอายอดด้วยดีกว่า เป็นลวกจิ้มดีกว่าครับวันนี้ นี่ก็เก็บมาแล้วครับยอดแคดอกแคอันนี้ดอกแคโอ้นี่ครับดอกแคแดงนี่ก็ยอด เดี๋ยวเราจะไปลวกกันนะครับ กินข้าวเที่ยงวันนี้นะครับนี่ เมนูก็ประมาณนี้แหละ จะทำอะไรกินเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับผมก็เทน้ำร้อนลงเลยนะครับลวกแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆส่วนนี้ ก็ต้นจิกนะครับ กำลัง ผลัดใบนะครับเพื่อจะ แตกยอดใหม่นะครับนี่น่าเห็นอยู่เนาะ ซึ่ง โคราชบ้านผมเรียกว่าต้นจิกแต่คนอุบลเขาเรียกต้นกระโดนน้ำหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะตามข้อมูลที่เขาบอกผมมาเขาเรียกว่าต้นกระโดนน้ำเดี๋ยวเราไปดูยอดครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย หลังจากที่เขาทิ้งใบแล้วเขาจะ เกิดยอดแบบนี้ครับ ยอดอ่อนๆอย่างนี้กินได้นะครับจะมีรสชาติมันๆนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็จะเก็บไปกินกับ ลวก ดอกแคผมด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะกระโดนน้ำนะครับแต่โคราชเรียกต้นจิกเนาะเพื่อนๆแต่ผมขอเก็บก่อนนะครับ เด็ดเลยนะเพื่อนๆนี่อย่างเงี้ย นี่ เจ้านายเขาปลูกไว้นะครับ ต้นจิกหรือต้นกระโดนน้ำนะครับ นู่นก็อีก นี่ จะมีความมัน นะครับอร่อยมากนะครับนี่ ถ้ากินกับ เมียงมดแดงนะครับ นี่ ก็จะเข้ากันเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาไอ้นั่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ เขาร่วงใบหมดอย่างนี้เขาก็จะออกยอด อย่างที่เราไปเก็บกันนี่แหละครับ สำหรับต้นจิกหรือต้นกระโดนน้ำนะครับผม ส่วนนี้ก็ปลากระป๋องนะเพื่อนๆยี่ห้ออะไรก็ดูเอาเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำน้ำพริกปลากระป๋องแบบง่ายๆนะเพื่อนๆขอตัวเปิดปลากระป๋องก่อนครับ ผมเปิดปลากระป๋องแล้วผมก็เติมพริกผงลงไปแล้วนะครับแล้วก็เติมผงปรุงรสไปด้วยนะครับ เป็นปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศธรรมดานี่แหละเพื่อนๆนะครับแบบง่ายๆเลยครับถ้ามีหัวหอมหัวแดงใส่ซอยใส่ก็ยิ่งดีนะครับนี่ ใส่ คนเลยครับเพื่อนๆนี่ ขนาดชิมก่อน ก็พอกินอยู่นะตอนนี้ก็ ยอดจิกหรือยอดกระโดนนะครับไม่ได้เก็บมาเยอะเพราะว่ากินคนเดียวด้วย นี่ก็ ลวกยอดแคกับดอกแคนะครับ ข้าวผมก็ประมาณนี้แหละวันนี้ ไข่เจียวหมูสับนะครับ เลยมาเก็บผักที่ ป้อมนะครับ ลวกจิ้มนะครับแล้วก็ ต้นไม้ที่เจ้านายแกปลูกไว้ด้วยนะก็คือต้นจิก หรือต้นกระโดนน้ำนะครับ มา ทำอาหารกินเลยวันนี้ มาจิ้มกับน้ำพริกนะครับ เพื่อนคำแรกนะครับ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ไม่ได้เห็นหน้าครับคลิปนี้กินข้าวเที่ยงนะครับ กินได้นะครับผมบอกเลย น้ำพริกปลากระป๋องแบบง่ายๆ เดี๋ยวผมหันกล้องให้เห็นดีกว่าว่าผมกินจริงนะครับ นี่นะเพื่อนๆนะนี่คือ ยอดต้นจิกหรือต้นกระโดนน้ำนะครับนี่น้ำพริกปลากระป๋องนะครับ กินได้จริงนะครับ ขอข้าวเขาคำเหรอ ผมไม่ใช่สายกินจุนะก็เลยไม่ได้กินคำใหญ่ๆโชว์นะครับ อีกสักคำหนึ่งเนาะ เห็นว่ากินได้จริงนะครับ ต้นจิกหรือต้นกระโดนน้ำ นี่น้ำพริกปลากระป๋องแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ ยอดจิก ยอดจิกเขาจะมีความมันนะครับ ออกฝาดหน่อยๆอร่อยเลยครับ ถ้าจิ้มกับยอดจิกกินกับ ปลาร้าบองก็เข้านะครับผมเคยกินอยู่นะใครยังไม่ไปดูก็ไปดูนะครับ คลิปนั้น ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวต่อดีกว่านะเพื่อนๆนะ บ๊ายบายครับผม โอ้ยอย่าลืม เพื่อนใหม่เข้ามาชมคลิปครั้งแรกก็ฝากกดติดตามให้โต๋เต๋ด้วยนะครับ บ๊ายบาย